นักท่องเที่ยวชาวเวียดนามรู้สึกประทับใจหลังเห็นโครงสร้างพื้นฐานของประเทศไทยนั้นทันสมัย สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Tao Comment ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ขอบคุณครับ นักท่องเที่ยวชาวเวียดนามท่านหนึ่ง เขาได้เดินทางมาท่องเที่ยวที่ประเทศไทย โดยเขาได้เริ่มเดินทางจากประเทศของเขาเข้ามาทางกัมพูชาและมายังประเทศไทย แล้วเขาก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับการเดินทางในกรุงเทพ หลังจากนั้นเขาก็ได้ขับรถขึ้นสะพาน แล้วเขาก็ได้ตะลึงในความยิ่งใหญ่ของสะพานในประเทศไทย พร้อมกับบอกในวิดีโอของเขาว่าประเทศไทยนั้นพัฒนาไปไกลมาก หลังจากนั้นก็ได้มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้เป็นจำนวนมาก เดี๋ยวเราลองไปฟังความคิดเห็นกันนะครับ ว่าเขามีความรู้สึกยังไงเกี่ยวกับประเทศไทย ไปเริ่มกันที่ท่านแรกครับ ซึ่งท่านแรกก็ได้กล่าวไว้ว่า ฉันเคยไปประเทศไทยเพียงครั้งเดียวในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ฉันพักอยู่ ห้า วัน แต่ฉันชอบและชอบที่นี่มาก ฉันได้เที่ยววัดโพเมื่อตอนที่ฉันอยู่ในกรุงเทพ ด้วยความขอบคุณที่พาฉันเที่ยวกรุงเทพอีกครั้ง ถ้ามีโอกาสฉันจะไปเที่ยวเมืองไทยอีกครั้งแน่นอน ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ฉันเพิ่งกลับมาจากเมืองไทยเมื่อเดือนที่แล้ว ฉันเห็นวิดีโอของคุณแล้ว ฉันก็ยังคิดถึงประเทศไทยอยู่ ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ถนนสวยมาก สะอาดเป็นระเบียบครับคุณ ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ท้องถนนไม่มีขยะเลย พวกเขาให้ความรู้ได้ดีจริงๆ ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ มองดูการพัฒนาของไทยก็เกือบจะเหมือนกับของญี่ปุ่นเลย ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เวียดนามจะเป็นแบบนั้น ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ประเทศไทยดึงดูดนักท่องเที่ยวชั้นนำของโลก เพราะพวกเขาทำการท่องเที่ยวได้ดี ไม่จำเป็นต้องสวยงามกว่าเรา แต่จากรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ เช่นภาษา ที่เวียดนามพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้ ไม่แปลกใจเลยที่ชาวต่างชาติจะไม่รู้สึกประทับใจ ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ เมืองไทยเจริญมาก หวังว่าเวียดนามจะเป็นแบบนี้ เร็วๆนี้จะได้เห็นอีกครั้ง ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ แค่หวังว่าสิ่งอำนวยความสะดวกของเวียดนามจะเป็นแบบนั้นเร็วๆนี้ ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ระบบขนส่งมวลชนของพวกเขาดีมาก มองย้อนกลับไปที่รถไฟใต้ดินของเราก็น่าอาย ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ไม่ใช่ว่าวิจารณ์นะ แต่ที่เวียดนามมีถนนเส้นไหนที่สะอาดไร้ขยะไหม ไม่รู้เพราะไม่ค่อยได้เดินทาง ฝึกเท่าไหร่ก็ไม่ทิ้งขยะลงถัง ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ การตระหนักรู้ว่าคนเวียดนามล้าหลังกว่าคนไทยนั้น ขมขื่น แต่ก็ต้องยอมรับ ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ระบบขนส่งสาธารณะของไทยดีขนาดนี้ เวียดนามตามหลังไทยอีกไกล ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ฉันคิดว่าประเทศไทยดีกว่าเวียดนามมาก ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ กรุงเทพดีกว่าไส้ง่อนและฮานอยมาก ในความทันสมัยโดยทั่วไปในเวียดนามไม่เท่ากับประเทศไทย ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ถนนเมืองไทยดูสวยงามมาก ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ แค่หวังว่าสิ่งอำนวยความสะดวกของเวียดนามจะเป็นแบบนั้นเร็วๆนี้ เรื่องอื่นไม่ได้กล่าวถึงที่นี่ครับ ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ประเทศไทยก็ทันสมัยเช่นกัน ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ป้ายบอกทางของพวกเขาชัดเจนมาก ผิดกับเวียดนาม ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ซึ่งท่านนี้ก็เป็นท่านสุดท้ายแล้วครับ ซึ่งเขากล่าวไว้ว่า โครงสร้างพื้นฐานในเวียดนามคงเป็นเรื่องยากที่จะตามทันประเทศไทย ครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยด้วยนะครับ และท่านผู้ชมสามารถแสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปกันได้นะครับ คลิปนี้แอดขอตัวลาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ